สวัสดีครับผมพี่น้องมาอีกแล้วครับมื้อนี้ครับบ่าวตั้มสารคามกับช่องอิสานอินเตอร์นะครับบ่าวตั้มสารคามมื้อนี้ไป เยี่ยมยายครับผม ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายถนน คันบ้านเฮาก็เอิ้นโทลเวย์หรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับเนาะอยู่นี่เอิ้น Autobahn ครับผม เป็นทางหลวงระหว่างเมืองครับทางด่วนพิเศษระหว่างเมือง มาเบิ่งความสวยงามของ ทางบ้านเขาเจ้านะครับเนาะ ไปกันไปเรื่อยๆเลย ครับมื้อนี้ก็แดดดีคือเก่าครับบ่หนาว แต่ก็16องศาคือเก่าล่ะวะ ครับผม ครับบรรยากาศ ถนนหลวง บ่เป็นถนนส่วนบุคคลเด้ถนนหลวงนี่ครับ นี่ครับรอบๆฝั่งทางเขาจะมี barrier แท่งกั้นอย่างดีนะครับ คันบ้านเราเฮ็ดได้คือสิดี นี่ครับป้ายสัญญาณต่างๆ โอ้ของแท้ก็มาเด้อพี่น้อง รถทหารตัวนี้อู้มาแต่ไสวะเป็นกองทัพเลย เพิ่นสิยกพลไปไสน้อนี่น้อ ไปไล่ม็อบทางใดน้อพี่น้องเอ้ยคือกันกับบ้านเรานี่อยู่นี่ก็ตั้งม็อบคือกันเดะนี่ก็ได้ โอ้รถกันกระสุนก็มีเด้อพี่น้อง ทางหลวงเด้นี่ เป็นไดทหารทางพี่ ขี่ทางด่วนพู้นเด้ธรรมดาเด้ครับผมหาเบิ่งยากเด้ครับเมื่อกี้นี่ ช็อตเมื่อกี้หาเบิ่งยากครับ นี่ครับในช่วงระหว่างนั้นก็สิได้แวะปั๊มน้ำมัน ครับมาเบิ่ง การเติมน้ำมันอยู่นี่เด้อสิคือบ้านเราบ่ เบิ่งราคาน้ำมันก่อนครับโอ้ เดี๋ยวบ่เห็น แพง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 จักหน่อยแต่ก็ต้องเติมนะครับเพราะซั้นมันสิบ่ฮอดบ้านยายครับ ก็จำเป็นต้องเติม นี่ครับคือกันเบิดซุอย่างครับกับบ้านเราครับแต่ว่ามันสิมีอย่างหนึ่งที่บ่คือกับบ้านเราเด้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ที่เป็นอิหยัง ปั๊มร้างบ่แม่นอันนี้เขาปิดซอยครับ ปิดซอยปิดซอย เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมจอยเลี้ยวไหมโอ้รถก็เปอโยเด้รุ่นคลาสสิกเลยล่ะรุ่นโอมาเลยรุ่นคุณยายเพิ่นรถเพิ่น ยืมรถยายมานะครับ ว่าสิมาขี่ในเมืองแต่ว่าขี่บ่ได้แล้วล่ะมันหน้าหนาวเขาเจ้าสิเปลี่ยนยางครับ ก็จำเป็นต้องเอาไปส่งเพิ่น นี่ครับ ปั๊มน้ำมัน บ่ดีดอกพี่น้องบ่คือบ้านเรานี่บ้านเราบ่ได้เติมเองเดะครับมีคนเติมให้เดะครับแต่อยู่นี่มันต้องเติมเอง นี่แหละครับ บ่คือกันหม้องนี้ล่ะครับ แต่ว่าอันอื่นก็คือกันเบิดล่ะครับ นี่มีน้ำมันหยังแหน่เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ มีดีเซล V-Power ครับมีซูเปอร์ E10 ซูเปอร์95ครับ คือกันเลย
เติมเท่าไหร่ เติม25 ยูโร บาท
ครับ ข้อดีและข้อเสียของมัน ถ้าข้อดีก็ถ้าเราเติม25เป๊ะมันก็โอเคครับ แต่คันเติมเกินต้องเสียเพิ่มเด้ครับ นี่แหละครับข้อเสียครับ มาเบิ่งกันต่อครับผมครับ ข้างทางบรรยากาศ ต้นไม้ก็เริ่มเหลืองครับ คือเก่าคือทุกๆคลิปที่ผ่านมาล่ะครับ โอ้งามเด้พี่น้องเนาะ ผมว่างามอยู่เดะ สวยสวยสวยสีเหลืองๆเขียวๆโอ้ธรรมชาติของแท้เลย นะครับ ทางเขาเจ้าก็เฮ็ดดีดีเดะพี่น้องเรียบดีอยู่ ฝนตกๆนี่120สบายๆเลยเดะครับนี่ นี่ครับป้ายสัญลักษณ์ต่างๆเนาะมีป้ายบอก ป้ายเตือนว่าแล่นเท่าใดบางเทื่อก็ จำกัดความเร็วแหน่ นะครับคือจั่งป้ายนี่ก็สิบอกว่า เนี่ยแล่นได้น้อยเดียว โอ้นี่ครับของแท้แล้วครับขบวนที่สองครับ มาพ้อกันแล้ว ยกพลขึ้นบกแล้วครับเพิ่นสิไปไสบุนี่ โอ้ ทางหลวงทางด่วนเด้อพี่น้องทางด่วนเป็นใดของแท้วะ ทหารประเทศเยอรมันเพี้ยมันยกพลไปพู้นน่ะรถหุ้มเกราะอะ หาเบิ่งยากเด้พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่หาเบิ่งยากเด้ครับบ่แม่นได้พ้อง่ายๆเดะฟลุกครับมื้อนี้ฟลุกได้พ้อ พ้อของแท้ว่าซั่นไป นี่ครับ เดินกันยาวๆไปเลย บ่ถ่ายแล้วบรรยากาศข้างทางตอนนี้เห็นรถถังครับบ่เคยเห็นคือกันครับนี่เที่ยแรกครับผม โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นของแท้เคยเห็นแต่ในเกมนะครับ อันนี้เห็นของแท้เลยครับอยู่ห่างจากผมบ่เกิน2เมตรนี่ครับป๊าดโธ่เพี้ย มันเป็นอิหยังที่แบบตื่นเต้นครับ สุดๆเลย มาเบิ่งครับเต็มๆครับนี่ครับเป็นได โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อติดตามกันได้เด้อครับผม